ก็นะครับขอกราบสวัสดีช่องมันด้วยขอให้ท่านผู้ชมว่าอยู่ช่องสนุกเทพกับผมสนุกเอนะครับผม เปิดคลิปอยู่ไว้แพ้พ้นวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในคนตายต้องเป็นคนเป็นต้องตายซีซั่นสองกันอีกครั้งนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเอ่อทำฟาร์มสัตว์ที่ ปวดหัวที่สุดในปัตตภีเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ผม
ใช่ครับ
ได้ตระหนักขึ้นบางอย่างก็คือการสร้างกำแพงเพื่อปกป้องตัวเราเนี่ยสำคัญมากใช่ไหม
ว้าว
โดยงานนี้ผมจะมาสร้างกำแพงล้อมรอบเลยถ้าหินพอแล้วก็มีพื้นมีเวลาสร้างพอนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวครูเรียกเรียนตอนไหนอีก <laughs> เผลอๆนี้นี่อาจจะถูกครูเรียกไปเรียนออนไลน์ให้เดี๋ยวนั่งเล่นอยู่ดีๆ อร่อยใช่ไหมนี่ เคเอฟซี
อร่อยมากครับผม
อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวแบ่งหน้าที่เลยดีกว่าเออเดี๋ยวใครจะเคลียร์ป่าตรงนี้ได้เนี่ยใครจะเคลียร์
เออเดี๋ยวเราจัดการให้กันได้นะไปคุณหิน
อ่ะคีตาไปห้าหินเดี๋ยว ก็คือผมจะทำการทำให้พื้นที่เนี่ยมันเรียบไปด้านนู้นเลยครับเอาล่ะพร้อมแล้วเริ่มภารกิจเลยไปทำอะไรไปทำเลย
ไอ้ห้าทำทีเปิดไปก่อนหมูบันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราค่อยเก็บ
พอขุดหลังบ้านแล้วรู้สึกมันโล่งจังมันโล่งมากเลย โอเคแล้วขุดลงไปอย่างนี้
เอาต้นนี้แหละ
โอ้ยกระตุก
เออในป่านี้ซอมบี้ชอบเกิดอยู่นะ
มันเกิดมานี้มันมืด ต้องปักท็อตบ้างในป่า เอาดีครับคุณดิว
อ่ะ
โอเค
ไอ้ยาเป็นไงต่อไป
เป็นไงบ้างนี่นี่เคลียร์ป่า
ตอนนี้ก็สบาย
แย่
ไหนพี่ดูหน่อยสิ
ดีนะครับ
เออเอออย่างนั้นแหละอย่าลืมเคลียร์พวกเขาเรียกอะไรตตอใช่ไหมตอไม้ใช่ไหม
ประมาณประมาณ วางไว้ติดนี่ ผมใช้
โอเคมาเช้าแล้วทำงานต่อโอ้ยเคลียร์ซอมบี้เมื่อกี้ คุณต้าเกราะเกราะคุณเป็นไงบ้างผมตีคุณไปสามสี่ห้ารอบเลยเมื่อกี้
ก็ก็จะเต็มแล้วแหละ
ใกล้จะอะไรครับ
เอานี่ไงดูสิ
ให้จับพังมาเลยนะ
ใกล้จะพังแล้ว
เอา ยังไงเนี่ย
จะไปหาบ้างฟัง
โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ใครใครมีหินเยอะบ้างอ่ะ
เอ่อ
เรามีเรามีในกล่องเราอ่ะที่เราเคย
โอเค
ผมไม่บอกนะ
ไปเอา ของคุณนุกอ่ะ
มันต้องใช้หินจำนวนมากมหาศาล
เอาทำอะไรครับ
ไอ้อาเพชร
เอาหิน ใช้หินเป็นเครื่องตรวจจับเพชรเหรอ
เออผมมีไปปักเจอเพชร
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาให้คุณนกหิน
ปักเจอเพชรทันที
อ่าเอาเอาหินไปใส่ไว้ในกล่องเลยเนี่ยกล่องหน้าบ้านนี้
ด้วยเลย
เอาเลยนะทักษะการปรับป้องกันผมอะไม่ผิดปกติ
ฮะ นึกว่าจะพูดนึกว่าจะพูดว่าไม่เป็นสองรองใคร
ไม่
ไม่ผิดปกติคืออะไรวะ เอาจริงๆเอาจริงๆนะนี่
เออ ขอเป็นหน่อยเถอะ
คุณตนุกครับผมเอาหินในบ้านมาหมดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทสตูนเฮ้ยดาพี
โอเคโอเค โอเคผมผมมีกล่องครับหน้าบ้านด้วยไม่ต้องวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยหนึ่งวันขอลาพีรัก เฮ้ยคุณ
ตกแต่งตรงนี้ ตกแต่งตรงนี้ให้สวยขึ้นหน่อย
เออเออ แล้วไปเห็นว่า เอ๊ะที่ไหนเออ
เฮ้ย
เอาจริงอย่ามาพูดเรื่องความสวยงามกับผมเออผมไม่รู้เลยแต่ว่าความสวยงามคืออะไร
หยุดก่อน
เรื่องค่ะ
เดี๋ยวผม
โอ้ยจะต้องผมพานเลยสิ
คุณคุณ
ผมไม่สบาย
คุณต้าเป็นโควิดทุกคนเอาปืนมา ยิงเขาทิ้งเลยเขานั่งอยู่ข้างๆแล้วก็ยิงเขาทิ้งไปเลย
ไม่มีปืน
เอาต้นไม้เอาปลูกต้นไม้ตรงนี้เลย ไม่จะเราปลูกทำไมเดี๋ยว
เอ้ยขึ้นได้สักทีเอาเดสโตนของข้าขึ้นมา
โอเค ได้ทางขึ้นแล้ว
ไปถางป่าต่อเยอะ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 
อ่าเจ็บ
เยอะ
เอาเดสโตนมา
เอ่อไม่อ่ะเอา
เฮ้ยเอากีตาร์เอาเอา
ดินหมดไวจัง
กีตาร์เอาแล้วสโตน กีตาร์ขอหน่อย
ผมมีลาบีเทนอะเดส
โอเค เราได้สถานที่ทุกคนมาดูหลังบ้านได้เลย ตอนนี้มันมันมันโล่งมากอ่ะ เดี๋ยวพี่น่าจะทำอะไรแค่นี้ได้อยู่แหละ โอเค
โอ้ย
ตอนนี้คุณธนุทำงานหลังบ้านเหรอครับ
โอ้ย skeleton skill
ใช่ครับผม
อย่ายิงค้างอยู่
อ๋อผมทำงานข้างบ้าน
คุณข้างบ้านผมหลังบ้าน คุณทิวหลังห้อง
คุณกีตาร์หน้าห้องครับ
โอ้ย skeleton
โอเคไหนนี่พี่ดูงานหน่อยสิ
เออ
เออได้เลยเนี่ย เราก็สร้างกำแพงตั้งแต่ เอ่อตั้งไหนเดียตั้งแต่ เอ่อ
โอ้ยทำไมมันค้างอ่ะนี่
มันจะไม่ได้ยังไงเราพี่นกเพราะเราเก่ง
โอ้ยกระตุกกระตุกเลยเพื่อน
โคตรเก่งนี้อ่ะ
เยอะ
ไหนดูซิเราจะสร้างกำแพงยังไงดี สร้างล้อมตั้งแต่เลวีตรงนี้เลยเหรอ แล้วก็มาทางนี้ ขึ้นไป
แล้วก็เลี้ยวทางนี้ไปไปแล้วก็หมุนปุ๊บมาตรงนี้สร้างไปตรงนี้ล็อกน้ำทางนี้นิดหน่อยแล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวซอมบี้มันว่ายน้ำเข้ามา อ่านี่ไงได้พอดีเลยแล้วก็อย่างนี้จากนั้นก็รอไปเรื่อยๆรอไปรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆแล้วก็รอไปเรื่อยๆทางนี้จัดการต้นไม้ตรงนี้ออกเอ้ยไม่ต้องสิไม่ต้องเลี้ยวหรอก เนี่ยจัดการต้นไม้ตรงนี้ออกแล้วก็เลี้ยวมาเรื่อยๆวืบ ไม่ต้องครับผมแล้วก็เลี้ยวผ่านแคมป์ตรงนี้ เลี้ยวมาเรื่อยๆเออแต่เราคิดใหม่คิดมาแล้วทำล้อมเกาะไอ้เพราะบ้านเราเป็นเกาะนี่เหรอ เพิ่งสังเกตเอาไปปักไฟก่อนเฮ้ยตรงนี้มีแกะใช่ไหมมาล่อดีไม่มีแกะไม่มีแกะ ปักไฟก่อนปักไฟก่อน โอเคได้แล้ว
ได้แผนแล้วว่าเราจะทำบ้านกันยังไง
หลังจากที่คุณคำนวณมาเป็นชาติชาติ
หลังจากใช้เวลาคำนวณไม่รู้ไม่รู้กี่ล้านวินาที โอ้ยมีมีหินเยอะเลยนะ เจ๋งนะหินมาเยอะมาก
นี่มันแคมป์ไม่ใช่ที่เรามาโดดเตียง
เอาล่ะเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางกำแพงเลยดีกว่าขออนุญาตถ่ายใหม่เพราะว่าตรงกำแพงเนี่ยมันจะต้องถ่ายนานแล้วผมจะเร่งความเร็วนะโอเคเริ่มวางเลยดีกว่า หมาจะตาย
เจ้าหมาแกมาฆ่าเราไม่ใช่
เป็นซอมบี้ยักษ์หน้าบ้าน
เออวันหัวอ้าชอบแบบละกันไม่กล้าเสียพอกำลังไป
นี่ซอมบี้ยักษ์หน้าบ้าน
โอ้ไม่เจียวกระจอกกระจอกโอ้โหสองตัว
สองตัวนะ
น่าจะวางอีกนานกว่าจะเสร็จอะกำแพงอะ อุ้ยมาอย่างเนี้ย
เอาไว้น้องหมา
ตัวเล็ง
ยังไงเจ้าหมา ลุยเลยเจ้าหมาลุยซอมบี้ยักษ์ซะ ลุยเลยเจ้าหมาเออ
ไม่อยากเชื่อซอมบี้นะมันจะไอ้นี่ได้ขนาด
ใครมีท็อตไปปักหน่อยเร็วพี่จะได้วางกำแพงต่อ
ตรงไหนไม่รู้
เอาปักตรงไหนที่มืดเดี๋ยวพี่จะวางกำแพงฮะ
อ่าฮะ
นี่ครับ ไม่
เฮ้ยเฮ้ย้
โอ ย ไม่
เออ
ไม่นะอย่า
เออคุณต้าก็ดีคุณขึ้นมาก็ดีนะมา โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอ่อทำกำแพงมากันจนเช้าอะบอกเลย เดี๋ยวประตูเรื่องประตูออกอะไรนี่ยังไม่ไม่คิดจะทำก่อน ขอขอทำกำแพงให้เสร็จก่อนเถอะเหนื่อยจะตายดิ เจ็บตาหมดแล้วนี่ เออออกออกออกกับปุ้มปุ้ยเอาออกก่อนออกก่อน ตั้งชื่อหมาปุ้มปุ้ย แต่ยังไม่มี name tag ก็ไม่ค่อยตั้งนะผม
เอิ่มเดี๋ยวไปจะเอายังไงวะ
ฆ่าตัวตายอ่ะ
ไม่ไม่ถึงเหมือนจะเอาไปหากล้อง
เดี๋ยวทำประตูเมือง
อ๋อไปนู่นแหละ
โอเคป่าพอเรียบร้อยแล้วนะ
ไปเนาะไปเจ๊ทางเอา
จริงเหรอ
โอ้ย
ทางสูงๆนี่
เนี่ย
นี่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 
อ๋อตรงนั้นมันเป็นไรไหมซอมบี้เข้าไม่ได้
อ้าวไม่รู้แต่ผม
อุ้ย
ปลูกแครอทนะ
เออได้ครับคุณดิว
แครอทไปยี่สิบ
ใจเย็นปุ้มปุ้ยฉันรู้แกอยากเรียกกับฉันฉันขอทำงานก่อน
ไม่ให้ทำงาน
อ้าวไม่มีอาหารกินแล้วเหรอว่าอยู่บ้านนะลูก
เอาเอาแอปเปิ้ลมาไม่ด้วยแอปเปิ้ลเอาไหม
ไม่เป็นไร
ให้เราไป
โอเคว่าเราทำทางของเอ่อทางเสร็จเรียบร้อยเลยนะทำกำแพงเสร็จแล้วต่อไปเรามาทำทางเข้าเลยดีกว่าทางเข้าจะมีอยู่กี่ทางดีอ่ะให้โหวตเอาให้โหวตนี่นี่กี่ทางทางเข้ามีกี่ทางดี
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
คุณอยู่แล้วนะคุณอยู่แล้ว
ฮะ
โคสโตนจะไปทำอะไรไหม
พี่ไม่มีอย่างนี้ไง
ผ้าเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าไปอยู่รามน้ำ
ทิ้งมันไป
อย่าใกล้เชือก
เล่นงานนี่แหละ
อย่าใกล้เชือก
ไม่เดียวอย่าว่าเชือกก็จับเลยวันวันเย้วันวันเอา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 ได้แล้วเชือกเราไม่ได้เอาแล้วนั่นน่ะ
อันนี้
แล้วเราได้อันเดียวนี่แล้วเดี๋ยวไปกลับบ้านกันได้ของอะไรกลับบ้านเลย
นี่อย่าไปยุ่งกับเด็กนะ
โตไม่ต้องไม่เที่ยวพูดค่ะเราขาดแคลนเหล็กเนาะ
มีสิบอันแล้วพักก่อน
เรารวยจะตายเหล็กนะรวยจนตอนนี้ประเทศเราไม่มีกิน
อันนี้ทางออกแรกปิดก่อนเดี๋ยวมันเข้ามา อุ๊ยตรงนี้ยังมืดอยู่เลยนี่หว่าโหเกือบแล้ว เอ้ยมันยังมีที่มืดอยู่นี่ ใครมีท็อตมาจัดการทีมยังมีที่มืดอยู่
ใครไม่ถูกไปเอาเอาทำไปได้
อีกแล้ว
เอาไม่เที่ยว
ต้องประวัติตลอดอ่ะ
แรงอยู่นะ ไม่เจอเยอะ
ครับลูกหน่อย
อ้าว สบายดีไหมจ๊ะ
ไม่
เฮ้ยนี่ไงไม่รู้ของเขามันได้จริงเลย
ใช่เหรอ
ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
ใช่
ใครมีไม้บ้างมีมีมีเยอะเลยในกล่องเราต้า
ใครใครว่างบ้างเนี่ย
ไปเอาดิ
ใครว่างบ้าง
ไอ้ต้าต้องไปเอาในกล่องแล้วอ่ะ
ใครว่างบ้างเนี่ยมาปักไฟหน่อย ซอมบี้มันมากันแล้ว
ไม่ว่าง
ไม่ต้องปักด้านนอกนะปักด้านในอย่างเดียว
ต้าเอาเราจะโยนมาให้นะ
ไม่ต้องให้ได้แล้ว
โอ้มันเกิดในกำแพงแล้วนู่นเนี่ย มันยังมืดอยู่มันก็
ไม่เที่ยวเอาไม้ไหม
เฮ้ยมันเข้ามาไงอะ
โอเคงั้นเราไปเก็บได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอมบี้เข้ากำแพงได้
โอเคว่าเราได้กำแพงแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงแค่นี้นะครับผมแต่ว่า อี พี นี้นะบอกเลยปวดหัวนิดหน่อยเพราะว่า จาก อี พี แล้วก็คือเหนื่อย ก็ส่วนนี้ see you again later เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วปุ๊บปุ้ย บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
ผม